สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่ทุกคน คลิปนี้แม่ดิวก็จะมีของเล่นกระตุ้นพัฒนาการสำหรับเด็กน้อยวัย 2-3 ขวบมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะ นั่นก็คือเจ้าสมุดสติกเกอร์นำเข้าจากจีนชุดนี้นั่นเองค่ะ แต่มันก็จะมีข้อจำกัดทางด้านภาษานิดนึงนะคะ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปแม่ดิวจะมีแนะนำวิธีการเล่นให้ค่ะ แต่ตอนนี้เราตามไปแอบดูน้องธัญกันก่อนดีกว่านะคะ
น้องธัญอันนี้น้องธัญกำลังจะเล่นอะไรคะ
เล่น หนังสือสติกเกอร์
หนังสือสติกเกอร์เนี่ยหันมาทางนี้หน่อยสิลูก หน้านี้เขาถามว่าอะไรลูก หน้านี้เขาถามว่า สัตว์ตัวไหนกินอะไรเป็นอาหารใช่ไหมลูก
กินอะไร ใช่
ไหนน้องธัญลองบอกสิคะมีอะไรบ้างคะ
หมามันจะกินกระดูกนะ
เอาหมามันจะกินกระดูกเอาเลยลูก ต่อไปอะไรอีกคะ
ลิงกินกล้วยครับ แมวกินฟาง กระต่ายกินแครอท หมากินกระดูก กะโหลกกินตัว ลิงกินบัว เจอกินเนื้อ
โอเค
และนี่ก็คือตัวอย่างด้านในสมุดสติกเกอร์ที่แม่ดิวกำลังแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่อยู่นะคะ ใน 1 ชุดจะมี 18 เล่มค่ะ ซึ่งทั้ง 18 เล่มนะคะ ก็จะมีสติกเกอร์ที่ไม่เหมือนกันค่ะ แล้วก็ความยากความง่ายด้านในก็ไม่เหมือนกันด้วยค่ะ อย่างชุดสติกเกอร์ที่น้องธัญกำลังเล่นอยู่นี้จะเป็นเลเวล1ค่ะ เป็นสมุดเล่มแรกเลย ก็จะเป็นการถาม ความเชื่อมโยงความสัมพันธ์หรือเรื่องราวรอบๆตัวทั่วๆไปนะคะ และใน เล่มถัดๆไปค่ะ ก็จะเพิ่มเลเวลความยากขึ้นเรื่อยๆ อย่างเช่นในเล่มนี้ค่ะ ก็จะเพิ่มของการบวกลบเลขเข้ามา ถามเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในเชิงอนุกรมที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะสนุกสนานกับการได้ตอบคำถามแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยค่ะ เอาละค่ะ และในส่วนของข้อจำกัดทางด้านภาษาที่แม่ดิวได้เกริ่นเอาไว้ในช่วงต้นคลิปนะคะ แม่ดิวแนะนำให้คุณพ่อคุณแม่โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้ไว้ในเครื่องเลยค่ะ Google Translate ค่ะ หลังจากนั้นให้เลือกการแปลภาษาจากภาษาจีนเป็นภาษาไทยนะคะ เนื่องจากสมุดสติกเกอร์ของเราเนี่ยเป็นภาษาจีนทั้งเล่มเลย แล้วก็ไปกดที่รูปกล้องถ่ายรูปค่ะ เพื่อที่จะเอากล้องถ่ายรูปของเราเนี่ยไปส่องที่ภาษาจีนในสมุดสติกเกอร์ และแอปพลิเคชันก็จะทำการประมวลผลเพื่อแปลภาษาจีนเป็นภาษาไทยให้คุณพ่อคุณแม่โดยอัตโนมัติเลยล่ะค่ะ อาจจะดูยุ่งยากซับซ้อนไปสักนิดนึงนะคะ แต่จากประสบการณ์ตรงของแม่ดิว ซึ่งวัดจาก reaction ของลูก แม่ดิวมองว่าของเล่นชิ้นนี้ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าคุ้มราคามากเลยล่ะค่ะ และนี่ก็คือตัวอย่างผลงานสมุดสติกเกอร์เล่มแรกของน้องธัญค่ะ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่สนใจนะคะ แม่ดิวสั่งซื้อสมุดสติกเกอร์ชุดนี้มาจาก Facebook ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ลองกดเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้จากเพจที่แม่ดิวแปะไว้ให้นี้ได้เลยนะคะ ขอให้ทุกคนสนุกสนานไปกับการกระตุ้นพัฒนาการเจ้าตัวเล็กไปพร้อมๆกันนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามคลิปนี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ